นี่ครับพุง เดใกล้ๆนี่ เอาพี่น้องมึง พุงปลาชะโดแล้วพี่น้อง เอาไปลงไว้ก่อน นี่ครับ ใส่เจ้าใส่ ใส่หรือพุงมันนี่พี่น้อง มันต้องน้ำแจ่วมะขามเปียกเท่านั้นพี่น้อง โอ้ย ดีแตกเลยพี่น้องมึง ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับ พ้อกับผมอิแอบแซบนะครับ มื้อนี้ลาบปลาอีกแล้วพี่น้อง ได้ปลาโดมานะครับ ปลาโดหรือปลาชะโดนะครับ ตัวนี้ 3 โล 4 ขีดพี่น้อง ได้ตัวใหญ่ๆมา เอามาลวกจิ้มนะครับ ลวกจิ้มปลาชะโดนี่มันสิเป็นปลาเนื้อมันสิแน่นนะครับ เอามาลวกจิ้มหวานๆเลยพี่น้อง มา แจ่วของผมกะสิใส่เป็นแจ่วตัวนี้เป็นแจ่วน้ำมะขามเปียกนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มเป็นแจ่วตัวนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ มีน้ำจิ้มสองแบบครับ นี่ครับ ปลาชะโด แต่ก่อนที่แซ่บนะพี่น้อง กะขออนุญาตพี่น้องกินเนื้อหวานๆ ตัวนี้เป็นเมนูกับแกล้มนะพี่น้องเนาะ กะขออนุญาตแก้คาวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แก้คาวแล้วกินหยังกะแซ่บ <laughs> โชคดีแฮงได้ปลาชะโดมาพี่น้อง นี่แหละเนื้อหวานๆเลย เนื้อแน่นๆ ขออนุญาตครับผม ได้ข้าวโพดอ่อนมานำพี่น้อง มา มา เดี๋ยวลุยกันเลย แต่ดอกแรกของผมที่เอาตัวนี้แล้วพี่น้อง นี่ครับ เอาเปิดฝาหม้อกันนี่ น้ำเดือดๆเลยพี่น้องเนี่ย โอ้ ผมจะเอาพุงมันออกก่อนพี่น้อง นี่ครับพุง ลวกจิ้มพุงนี่มันสิลวกบ่สุกง่ายดอก กะสิเอาลงไปต้มเลย นี่ครับ เอา มันเดใกล้ๆนี่ เอา พี่น้องมึง พุงปลาชะโดแล้วพี่น้อง เอาไปลงไว้ก่อน นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาเนื้อมันเด้อบัดนี้เด้อ มาลุยกันก่อนพี่น้อง คำแรกแหกหมานนี่ อ๋อ นี่ จิ้มจุ่มเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย จิ้มจุ่มลวกจิ้มนี่ครับ เอ้า หาย <laughs> ลวกจิ้ม ลวกจิ้มพี่น้อง นี่ครับ ลวก โอ้ เนื้อย่างแน่นมึงพี่น้อง ขาวเลย นี่ครับ ลวก ลวกพอประมาณพี่น้อง ครับ โอ้ย แล้วก็ใส่กับน้ำจิ้มนี่พี่น้อง เป็นแจ่วน้ำมะขามเปียกนะครับ น้ำมะขามเปียกนี่พี่น้อง ข้าวโพดอ่อน เอาลงนำ ขอทานเลยพี่น้อง ผมสิลวกไปนำกินไปนำแล้วก็ บางชิ้นก็ เอาไปลงไปต้มไปนำ นะพี่น้องนะ แต่สิทานกับสันมันสิกินสะ มันสิสะ จะไปต้มกับบ่ต้มนานดอก เอาลงยังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เอา นี่เลยล่ะลงแบบนี้แล้วเนาะพี่น้อง นี่ครับ ตัวใดเฮาสิลวกเฮาก็ ค่อยลวกตัวนั้นเอาลงจักหน่อย โอ้ น้ำแข็งบ่ได้เอาน้ำแข็งบดพี่น้อง เอา นี่เอาลง รอน้ำเดือดก่อนครับ โอ้เนื้อย่างแน่นพี่น้อง มึงครับเนื้อขาวจนพูนเนื้อย่างแน่น นี่ เอาบ่ได้สุกแห้งดอก เมื่อกี้เป็นน้ำจิ้ม แจ่ว มะขามเปียกนี่เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องบัดนี้ น้ำจิ้มซีฟู้ด รสชาติเลย เอากะเพราลงไปนำ โอ้ แซ่บทั้งสองแบบเลยครับ นี่ครับ เอาลวกกันเด้อ นี่เอา แจ่วมะขามเปียก น้ำจิ้มซีฟู้ด สลับกัน ฮ้อน ลวกจิ้มพี่น้อง โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้ แต่ว่าเมนูนี้เนี่ย เป็นเมนูแนะนำเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บเลย เอา นี่ครับ ได้ที่ละ แจ่วมะขามเปียกก็แซ่บ กินซีฟู้ดก็แซ่บแล้ว โอ้ แซ่บคนละแบบ เอาผักลงไปหลายก่อนพี่น้อง ไม่ หยิบผิด โอ้ มันจะตักน้ำมาซด <laughs> โอ้ย คักคัก เอาผักมานำพี่น้อง มันฮ้อน ก็ต้องเอาผักขึ้นมาไว้กินมันตอนเย็นๆ นี่ ผักมันเย็นนี่บ่แม่นกินตอนเย็นๆ นี่บ่แม่นว่าตอนค่ำเลยพี่น้อง นี่เอาน้ำมาซดนำ นี่เอา นี่ครับ ใส่แจ่วลงไปนำ น้ำจิ้มลงไปนำ ไอ้ที่ผมเอาไว้นี่ผมว่ามันอันนี้แล้วล่ะ เอา ตัวนี้ที่เอาลงไปจุ่มไว้นานละ เอามาพักไว้พี่น้อง ตัวนี้ผม โอ้ย ยังแล้วใส่เนี่ย เอามาพักไว้ นี่ แต่ว่าที่ตัวนี้ลวกเอาพี่น้อง ตัวที่ลวกที่จุ่มนี่แหละ เนื้อมันสิเด้งกว่าเด้ครับ นี่ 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 ลวกเนี่ย ลวกแบบนี้เนื้อสิเด้งกว่าพี่น้อง เนื้อสิแน่น หวาน อ่ะตัวนี้แจ่วซีฟู้ด นี่ พี่น้องมึง ช่ำๆ เนื้อทั้งนั้น เอาแบบลวกอีก โอ้เนื้อเนียนหวานไหมพี่น้อง นี่ครับ ถ้าได้ปลาโดมาเนี่ยผมก็สิมีแต่ลวกจิ้มเลยพี่น้องผมว่า ผมเคยเอาไปหนึ่งไปต้ม บ่แซ่บซ้ำสิเฮามาลวกแบบนี้พี่น้อง นี่ครับเนี่ยเนื้อมันแน่นนี่พี่น้องเนื้อแน่นแข็งๆ แล้วมันสิหวาน เอา ผมก็จะเอาแจ่วบัดนี้ตัวนี้แจ่วเนาะมะขามเปียก ตัวนี้เป็นแจ่วมะขามเปียก นะมาลุยตัวนี้บัดนี้ ยังหวานอยู่เลยพี่น้อง <coughs> โอ้แซ่บสองแบบเลยครับ ซีฟู้ดก็แซ่บ น้ำจิ้มแจ่วมะขามเปียกก็แซ่บ ตักขึ้นมาพักไว้พี่น้อง พวกนี้ต้องตักขึ้นมาพักไว้เพราะว่า ขึ้นมากินเลยมันสิฮ้อน นี่ครับ เราจะมาลุยแต่เราเอาไปจุ่มไว้น้ำ สลับกับลวก สลับกับลวกพี่น้อง สลับกับลวก เนี่ยมันก็บ่ได้เปื่อยเนี่ยมันสิแน่นๆแข็งๆ นี่ครับสลับกับลวก ผมว่าใส่มันน่าสิได้แล้วพี่น้อง นี่ครับใส่แถวใส่หรือพุงมันนี่พี่น้อง มันต้องน้ำแจ่ว มะขามเปียกเท่านั้นพี่น้อง นี่ครับนี่ครับ โอ้ยดีแตกเลยพี่น้องมึง ขมอำลำ มันฮ้อนครับ <coughs> ออกมันๆ ขมอำลำ แซ่บกว่าไส้ก็บ่มีแล้วพี่น้อง หม่องตับมันขมอำลำ ฮ้อนๆ เลยนี่มัก <laughs> ลวกปาก เอาครับพี่น้อง ตัวนี้ผมสิจัดอีกอยู่ ก็เอาพอสังเขปนะครับ เอาพอแซ่บๆ กับพี่น้องนี่ ผมก็สิเลาะๆ เอาเนื้อลงไปจุ่ม ต้มน้ำ จุ่มน้ำ ลวกน้ำ แซ่บเลยพี่น้อง ครับ มื้อนี้นะครับ ผมจัดความแซ่บมาสู่พี่น้องที่เป็นปลาชะโด เอาเนื้อออกมาลวกจิ้มนะครับ อาจสิทุลักทุเลเนี่ย ในมุมกำลังเฉือน เนื้อมันแน่นพี่น้อง ตัวมันใหญ่ ได้แจ่วเป็นแจ่วมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกกับซีฟู้ดเข้ากันอยู่ แต่ความชอบผมนี่ชอบน้ำมะขามเปียกนะครับ แซ่บเลยพี่น้อง ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ และก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องเด้อ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าปลาชะโดนอกจากลวกจิ้มแล้ว เฮ็ดหยังที่มันแซ่บกว่านี้นะพี่น้อง เพราะว่าลวกจิ้มนี่มันเนื้อมันแน่นนะครับ คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ครับ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ